โหนั่นไงล่ะ เห่าเรียกพวกจริงๆเห่าเรียกพวกจริงๆไงเนี่ย มันเก่งจังเลย มันเก่งจริงๆเลย เห่าเรียกเพื่อนพ้องน้องพี่เลย แล้วเก่งเหรอ อย่า แน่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  เห่าเรียกเพื่อนพ้องเมื่อวานหิ้วกันที่แม่ไม่อยู่อ่ะไป ใครช้าก็อดนะใครไวก็ได้อ่ะอย่าดึง ขาดนะดึงนะขาดนะ อ่ะ ไป ไปอย่ากินตรงนี้ไอ้ดำเก้งเอาเก้งเอา อ้าว อ้าวไอ้ตัวน้อย อ่ะไอ้นี่ได้ที่หลังเขาอ่ะมาตรงนี้มาตรงนี้ มาตรงนี้มาตรงนี้นี่แกะนี่แม่แกะให้ แม่เทให้ อ่ะ แม่เทให้เอา ด่างไปไหนแล้วเนี่ย ไวจริงแม่จะแกะให้ไปไหนแล้วด่าง ไอ้ดำมาแม่บอกบนถนนอย่าไปกิน วางตรงไหนก็กินตรงนั้นน่ะ เอากินข้าวลูกเร็วๆแม่จะไปเดี๋ยวเขาแย่งเอา เขาแย่งหมดเกลี้ยง มีแอ่งน้ำนี่ไม่ต้องห่วงไอ้กลุ่มเนี้ยแอ่งน้ำเต็มเลยเนี่ย ลิ้นดำมันก็มีแต่ต้องเอามาให้ชอบวิ่งเหนื่อย แม่มืดอีกแล้ววันเนี้ย บรรยากาศมืดครึ้ม ไอ้ดำนี่ถ้ารถมาเขาชนตูดกระเด็นเลยเนี่ย อาเทให้อีกอะเมื่อวานไม่ได้กิน ไอตัวเล็กๆเนี่ย นี่หิ้วกันตาย ไอตัวใหญ่ก็แย่งกินหมดแล้วแม่ไปอ่ะ เดี๋ยวตัวใหญ่ๆก็แย่งกันกินหมดเลย อ่ะ ดำกินข้าว แย่งน้องกินนะ ดำมาแม่เทมา ดำแม่เทมา อ่ะมือเปื้อนแล้วเปื้อนอีกอ่ะล้างแล้วล้างอีกกันอยู่เนี่ย อ่ะ เออ ฉีกให้ใหญ่ๆก็ไม่ฉีก อ่ะด่างอ่ะ ด่างอันนี้ด่างแม่เทอ่ะ อ่ะ แล้วไม่ต้องมาแย่งน้อง ไอ้ข่าวมานี่ มานี่ ไอ้ด่าง เป็นไงเนี่ยไอ้ด่างน้อยอ่ะ ไอ้ดำมาแย่งน้องที่ดำ น้องกิน แย่งน้องทำไมอ่ะ อ่ะ โอ้ยกระเด็นเข้าตา เอาอ่ะ วานอดกัน เก้งเอ้ยหมดยางเก้งมาไม่แล้วเขาได้คนละซ่องทุ่งอะเก้ง เก้งเอ้ย โอ้ยเสือไม่เห็นนะไปไหนเลยเนี่ยไวจัดเลยได้แล้ว ติดคอนะลูกนะติดคอนะ คออ้วกนะ ตะวันลงแล้วตายห่า ยังไม่ไปถึงไหนเลยแม่ อย่าอย่า เนี่ยอย่าแย่งน้องไม่เอา โตแล้วกินเยอะแล้วให้น้องกิน ไอ้ด่างก็แย่งหมดเลย ไอ้ด่าง นี่ แย่งหมดแล้ว เออ แย่งหมดแล้ว ไปถึงไหนเนี่ยอ่ะหมดก็พอแล้วอ่ะ เดี๋ยวแย่งน้องกินกันนะ อย่าแย่งน้องกินนะ เอารถมารถมา รถมา เออ เออ เอาอีก เห่านี่เอาอีกเหรอ ไม่อิ่ม อีกเอา เลือกกี่ตัวไม่ไม่ถึงไอ้ หนึ่ง สองสามสี่ห้าพอแล้วลูกนะแบ่งกันกินแม่ไปแล้วแม่ไปแล้ว เดี๋ยวไม่พอค่ะเดี๋ยวให้พวกนั้นกินมั่งแบ่งกัน ข้าวมันอิ่มแล้ว ข้าวมันอิ่มแล้วแม่ไปแล้ว แม่ไปแล้วเดี๋ยวรถเหยียบจะไปเคี้ยวอะไรอยู่กลางถนนในขาว อย่ากัดกันนะกัดโดนไม้นะ แบ่งกันกินลูก อิ่มแล้วคนละสองถุง